เป็นเรื่องของวันเกิดกันบ้าง เชื่อว่าวันเกิดเนี่ยหลาย ๆ คนคงเห็นความสำคัญของวันเกิดแหละตื่นเต้นใช่ไหมแต่ก็ไม่ใช่แค่มนุษย์เรานะคะที่มีวันเกิด
อืม ค่ะใช่
สัตว์ก็มีวันเกิดเหมือนกันค่ะอย่างที่สวนสัตว์ที่ออสเตรเลียนะคะสวนสัตว์แอดิเลดค่ะ
ใช่แล้ว
มีฮิปโปอยู่ตัวหนึ่งซึ่งถือว่าโอ้โหเป็นสัญลักษณ์ของสวนสัตว์นี้เลยมีชื่อด้วยนะชื่อว่าบรูตุส
อืม ใช่ค่ะ โอ้โฮน่ารัก
อายุปีนี้ครบ 50 ปีแล้วค่ะ ก็มีเค้กโปรดของเขาด้วย แต่ว่าเขาจะชอบทานอะไรนะคะ
อืม
ไปติดตามจากน้องพีแล้วก็น้องข้าวปั้นได้เลยค่ะ
ขอบคุณพี่ๆมากครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมข้าวปั้นเด็กชายณัฐธานวรนาเวศเจ้าเก่าครับ
ผมพีเด็กชายรุ่งอรุณอุประรายงานตัวครับผม
แน่นอนครับว่าถ้าเจอกับเราสองคนนี้ต้องมีข่าวดีๆมาฝากทุกคนแน่นอนครับ
ใช่แล้วครับนั่นก็คือการเฉลิมฉลองครบรอบวันเกิด 50 ปีของฮิปโปบลูตุสนั่นเองครับ
และแน่นอนเลยครับว่าต้องมีอาหารโปรดของเจ้าบลูทูธด้วย นั่นก็คือเค้กฟักทอง3ชั้นนั่นเองครับ และเจ้าบลูทูธก็กินหมดเลยด้วยล่ะครับ
บลูตุสฮิปโปตัวนี้คือหนึ่งในสมาชิกที่ถือเป็นสัญลักษณ์ของสวนสัตว์แอดิเลดมีอายุครบ 50 ปีเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับกลายเป็นฮิปโปที่มีอายุยืนที่สุดของสวนสัตว์ออสเตรเลียเลยล่ะครับ
โดยนายอามีเนลสันผู้ดูแลสวนสัตว์แห่งนี้ได้จัดงานวันเกิดโดยการจัดเค้กฟักทอง3ชั้นซึ่งเป็นอาหารสุดโปรดของมันมาเลี้ยงครับ ซึ่งเนลสันก็บอกว่าเจ้าบลูทูธเป็นมีสุขภาพที่แข็งแรงมากและเป็นฮิปโปที่มีความสุขและความอดทนแม้ว่าจะมีซูซี่ฮิปโปเพื่อนร่วมห้องซึ่งเป็นตัวป่วนมักคอยแย่งกินอาหารมื้อกลางวันของมันอยู่เป็นประจำครับ
อย่างไรก็ตามในโอกาสสุดพิเศษสำหรับบลูตุส ฮิปโปซูซีจึงถูกกันออกไปไม่ให้มาก่อกวนงานเลี้ยงของบลูตุสทำให้บลูตุสกินอาหารสุดโปรดได้อย่างอร่อยอร่อยไม่มีอุปสรรคเลยล่ะครับ
สำหรับเจ้าบลูทูธและเจ้าซูซี่ทั้งสองตัวเป็นฮิปโปที่ถูกนำออกมาจากสวนสัตว์ตะลองกาของออสเตรเลียในปี 2518 ครับซึ่งแน่นอนว่าทั้งสองตัวนี้ก็เป็นขวัญใจของชาวออสเตรเลียอย่างยาวนานเลยล่ะครับ
โหอายุเยอะมากเลยนะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบกับเราสองคนนี่เราสองคนแบบเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานของบลูตุสเลยล่ะครับ
ใช่ครับแต่ว่าที่เขาอายุยืนยาวนี่ก็เพราะว่าการดูแลใส่ใจของสวนสัตว์นั่นเองครับ
ใช่แล้วครับถ้าเกิดเพื่อนๆไปเที่ยวสวนสัตว์เพื่อนๆจะได้รับชมความน่ารักของสัตว์แต่ละชนิดแล้วก็ที่สำคัญนะครับการไปชมสวนสัตว์ก็ควรจะรักษากฎกติกาด้วยนะครับ
ใช่ครับส่วนไหนที่เขาไม่ให้เราเข้าก็กรุณาทำตามกฎด้วยนะครับเพราะมันอาจจะเกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินก็ได้ครับ
ใช่แล้วครับส่วนกรงไหนที่เขาอนุญาตก็ควรให้อาหารตามคำแนะนำของเขาครับและถ้าเกิดเจอใครที่ไม่ทำตามกฎก็ควรจะบอกเจ้าหน้าที่ครับเพื่อความปลอดภัยของทุกคนครับ
วันนี้เราสองคนหมดหน้าที่แล้วกลับไปพบกับพี่ๆในรายการช่วงต่อไปได้เลยครับ
พบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการ
ห้องข่าวเยาวชนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ